เธอมาทำร้ายลูกสาวสุดที่รักฉันทำไม ดูสิเนี่ยใบหน้าสวยๆช้ำหมด ฉันไล่เธอออก
ฉันถูกไล่ออกแล้ว
ฉันจะช่วยเธอเอง เธอจะไม่โดนไล่ออก อ้าว วันนี้ช่างมาแค่คนเดียวเหรอ หายไปไหนกันหมดเนี่ย
ตอนนี้ก็เหลืออยู่คนเดียวละค่ะ
เฮ้ย ลูกหมู ลูกหมูใช่ไหม
ปีเตอร์ นายคือปีเตอร์
ใช่ ฉันเอง ยังจำกันได้อยู่หรือเปล่าครับ คุณแฟนเก่า
จำได้สิ นายไม่เคยเป็นแฟนเก่าฉันหรอก เพราะฉันไม่เคยมีแฟนใหม่แบบนาย
โห พูดงี้ฉันก็ดูแย่เลยนะลูกหมู
ขำๆหน้า อย่าซีเรียส เออ ว่าแต่นายมาอยู่ที่นี่ได้ไงเนี่ย
อ๋อ ฉันเป็นคนงานอยู่อีกตึกนึงเนี่ย พอดีหัวหน้าฉันไปช่วยที่ตึกนี้ เห็นว่าคนน้อย
เราไม่ได้น้อยธรรมดานะ น้อยมาก
โทษทีนะ พอดีสายเข้าอ่ะ
แค่นี้ทำเป็นขวัญอ่อนเหรอยายลูกหมู ที่เมื่อวานยังทำซ่าได้อยู่เลย เธอมาทำร้ายลูกสาวสุดที่รักฉันทำไม ดูสิเนี่ยใบหน้าสวยๆช้ำหมด
ผู้จัดการคะหยกเขาเป็นคนเริ่มก่อนนะคะ เขามาหาเรื่องหนู ไล่หนูไปกินข้าวที่อื่น แถมยังดูถูกว่าหนูทำงานที่ตึกกระจอกกับเขา พูดจาถากถางกันสารพัด หนูว่าโดนแค่นี้ยังน้อยไปด้วยซ้ำ
หุบปากไม่ต้องพูดอะไรออกมาเลยนะเธอกลืนคำแก้ตัวลงคอไปเลยฉันเป็นผู้จัดการที่นี่เป็นคนควบคุมดูแลผู้รับเหมาและคนงานทั้งหมดเธอจำใส่สมองน้อยๆของเธอไว้เลยนะ ว่าลูกสาวของฉันจะทำอะไรกับใครยังไงก็ได้ คนงานธรรมดาธรรมดา หาเช้ากินค่ำได้ค่าจ้างหลักร้อยอย่างเธอเจียมตัวไว้หน่อยก็ดีเข้าใจไหม
ผู้จัดการ
ไงยายลูกหมู คราวนี้เธอเชื่อฉันแล้วใช่ไหมว่าอย่ามาลองดีกับฉันไม่งั้นชีวิตเธอจะจบไม่สวย
ไปลูกหมูเธอรีบไปเก็บข้าวของแล้วออกไปจากที่นี่เดี๋ยวนี้
ผู้จัดการจะให้หนูไปไหนเหรอคะ
เธอจะไปที่ไหนก็ได้ที่ไม่ใช่ที่นี่ฉันไล่เธอออก
ไล่ออกผู้จัดการไล่หนูออกไม่ได้นะคะหนูไม่ได้ทำอะไรผิด
เธอทำลูกสาวฉันนั่นแหละคือสิ่งที่ผิด
หนูออกตอนนี้ไม่ได้แล้วค่ะผู้จัดการสงสารหนูเถอะนะคะ
แม่ฉันไม่สงสารแกหรอกลูกหมูแกอย่าหวังนะว่าถูกให้ออกจากงานแล้วจะได้เงินจากแม่ฉันเพราะแม่ฉันไม่ให้แกสักบาทเดียว
ไม่ได้นะหยกผู้จัดการคะผู้จัดการจะทำแบบนี้กับหนูไม่ได้นะคะมันไม่ยุติธรรมเลย
ฉันไม่สนความยุติธรรมหรอกลูกหมู ความยุติธรรมมันหาเงินให้ฉันกินให้ฉันใช้ไม่ได้เท่าที่ควรหรอกจ้ะ อย่างฉัน ต้องคำว่าเห็นแก่ตัวเท่านั้น
หนูไม่คิดเลยนะคะ ว่าผู้จัดการจะใจร้ายใจดำได้ขนาดนี้
โอ้ยลูกหมู แม่ฉันใจร้ายได้มากกว่านี้อีก
จริง ขนาดพวกคนงานคนอื่นๆในไซต์งานฉันยังเบี้ยวค่าแรงได้เบี้ยวแล้วเบี้ยวอีกจนเขาไม่มาทำงานกันแล้วนับประสาอะไรกับคนอย่างเธอฮะ
ไปเลยลูกหมูประตูอยู่ทางนู้น
รีบเก็บของของเธอไปให้หมดเลยนะเดี๋ยวฉันจะกลับมาดูอย่าให้เหลือแม้แต่ชิ้นเดียว
ไปค่ะแม่ขอบคุณนะคะที่ปกป้องหนู
ไม่เป็นไรลูกลูกแม่ใครห้ามแตะ
มาแล้วลูกหมูโทษทีนะที่ช้า มา จะให้ฉันช่วยตรงไหนก่อนดี
นายทำเลยปีเตอร์ ฉัน ถูกไล่ออกแล้ว
ฮะ ไล่ออก
อืม เมื่อกี้นี้เลย ฉันไม่ได้ทำอะไรผิดแต่ก็โดนไล่ออกตลกเนาะ
ไม่เป็นไรนะลูกหมู โลกเราไม่สิ้นความยุติธรรม เพราะทุกคนมีคุณค่าเท่ากัน และทุกคนก็ควรปฏิบัติต่อกันอย่างเท่าเทียม ฉันจะช่วยเธอเอง เธอจะไม่โดนไล่ออก
แม่ แม่มาสำนักงานใหญ่ทำไมอ่ะ
ก็แม่ถูกคุณออมเรียกพบด่วนนะสิไม่รู้ว่ามีเรื่องอะไร
ขอให้เป็นเรื่องที่ดีนะแม่หวังว่าเยลูกหมูคงไม่มาฟ้องคุณออมนะ
มาแล้วเหรอคะคุณจุ๋ม
เออมาแล้วค่ะเออไม่ทราบว่าคุณออมเรียกป้ามาพบมีอะไรเป็นพิเศษหรือเปล่าคะ
มีค่ะ
ไล่ออก
ไล่ออกนี่นี่บริษัทไล่ป้าออกทำไมคะป้าทำอะไรผิด
นั่นสิคะแม่หยกโดนไล่ออกแบบนี้ไม่ยุติธรรมนะคะ
เฮ้ย ก่อนที่พวกคุณจะถามหาความยุติธรรมจากคนอื่น ย้อนดูตัวเองก่อนเลยครับว่าพวกคุณมีมันไหม
นี่ยายลูกหมูแกมาฟ้องคุณออมเหรอหืม
หยุดค่ะ ลูกหมูเขาไม่ได้มาฟ้องออมหรอกค่ะ แต่ลูกชายของ CEO เป็นคนมาบอกออมด้วยตัวเอง
ลูกชาย CEO ใครคะ
ปีเตอร์ อย่าบอกนะว่านายคือ
ใช่ ฉันนี่แหละ ลูกชาย CEO ของ แอล เค ที Group ว่าที่ประธานคนต่อไป
จุ๋มขอโทษค่ะว่าแต่คุณทำแบบนี้ทำไมคะมาเป็นคนงานทำไม
ทำไมเนี่ยเหรอ นั่นมันลูกหมูรักแรกของเรานี่
อ๋อ เรื่องมันเป็นแบบนี้นี่เอง
แม่ทำยังไงดี
แม่ก็ไม่รู้เหมือนกัน
ผมจะบอกอะไรให้นะป้าจุ๋ม การเป็นหัวหน้าคน อย่าบ้าอำนาจมากจนเกินไป ต้องเห็นใจลูกน้องให้มากๆเพราะเขา คือกำลังหลักของเรา มีพระเดชแล้วก็อย่าลืมมีพระคุณด้วย
ค่ะป้าเข้าใจแล้วค่ะ
หยกก็เข้าใจแล้วค่ะ
ป้ากลับตัวตอนนี้ทันไหมคะ
ไม่ทันแล้วครับ ผมไล่พวกคุณออก เชิญครับ
เราไปกันเถอะลูก ถ้าชีวิตเรามีความยุติธรรม เราคงไม่จบลงแบบนี้
หนูก็ไม่น่านิสัยแย่เลยแม่
ขอบใจนายมากนะปีเตอร์ที่ช่วยฉัน
เปลี่ยนจากคำขอบใจ เป็นการเริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่ ของเราสองคนแทนได้ไหม
บ้า คุณออมอยู่ตรงนี้นะ
ออมไม่ได้ยินค่ะ ออมไม่รู้ ออมไม่เห็น
เห็นไหม
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้งมากตั้งหลายได้โปรดเธอยิ้มอีกทีได้ไหมถ้าหากว่าเธอนั้นมีใจ ถ้าให้แค่มองดูเธอแล้วยิ้มก็คงจะทำไม่ได้หรอก จะปล่อยให้เธอเดินผ่านไปฉันคงจะทำไม่ได้หรอก เพราะเธอน่ารักขนาดนั้น เหมือนเจ้าชายที่ออกมาจากความฝัน อยากเข้าไปทักอยาก